ผู้ส่งออกและนำเข้าสินค้าสามารถขอหนังสือสำคัญการส่งออกนำเข้าสินค้า ด้วยระบบที่ทันสมัยและมีความสะดวกมากขึ้น กับกรมการค้าต่างประเทศค่ะ การขอหนังสือสำคัญการส่งออกนำเข้าสินค้า ด้วยระบบ digital signature ที่มีความรวดเร็ว ซึ่งเจ้าหน้าที่สามารถตรวจสอบคำขอ และแจ้งผลให้ทราบก่อนเดินทางมารับหนังสือ โดยใช้เวลาเพียง 15 นาทีค่ะ นอกจากนี้ผู้ประกอบการและเจ้าหน้าที่สามารถลงลายมือชื่อ และประทับตราอิเล็กทรอนิกส์หรือ Electronic Signature and Seal หรือระบบ ESS บนแบบพิมพ์หนังสือรับรอง แทนการลงลายมือชื่อแบบสด โดยใช้เวลาเพียง 10 นาที ระบบ ESS นำร่องใช้กับหนังสือรับรองถิ่นกำเนิดสินค้า ฟอร์มอาเซียนออสเตรเลียนิวซีแลนด์ เฉพาะสินค้าที่ส่งออกไปประเทศออสเตรเลีย ฟอร์ม JTEPA ฟอร์มอาเซียนญี่ปุ่น เฉพาะสินค้าที่ส่งออกไปประเทศญี่ปุ่น และฟอร์ม FTA ไทยออสเตรเลีย ศึกษาเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ edi.dft.go.th หรือ edi2.dft.go.th กรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ พลังขับเคลื่อนการค้าไทยไปไกลทั่วโลก